สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมฟุงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเกม Double Seven Gold Finger จอมมฤตยูศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ซึ่งผมก็ได้เล่น Die Another Day ไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม อุ้ยโดนต่อย ลุกเองได้โห สวัสดีคุณ บอล
Welcome to Fort Knox, Mister Bond. The pilot has turned off the seatbelt sign,
เอาละ ลงมาได้ละ ไปดูสิ่งที่ยิ่ง
and her pilots have dropped nerve gas on all the American troops.
ใหญ่ที่ผมจะนำ เสนอคุณในวัน นี้ เร็วเข้า
Now follow me.
รีบมาเร็วคุณบอล ไปเลยไปเลย เดินเองได้โถ ไม่ต้องผลัก โอ้ย
I have to admire your determination, Goldfinger. All this to steal the gold. Don't be silly, Mister Bond. I thought you had more imagination than that. I'm going to irradiate the gold with a nuclear weapon.
ตอนนี้นะครับเราก็มาที่ฟ อร์ตด็อกนะครับในเคนทัก กี้นะครับสหรัฐอเมริกานะ ครับ
Nobody will be able to touch it for a century.
ตอนนี้น่าจะ มาถึงละ เพราะว่าเรานัดกับฟิลิกไว้ละ
And the value of your holdings will skyrocket.
เราเห็นทหารนอน ไม่ใช่นอนตายสิ
Exactly, Mister Bond.
ตัดฉากไว้ละ
But alas, you won't be alive to see it. Bring him ahead. Handcuff him to the bomb.
โอเคครับตอนนี้ เอ้ยไม่ต้องผลักเดินเองได้ โอเคครับตอนนี้
Freeze!
อ่าฟิลิกมาละฟิลิกมาละ
C I A! Get your hands in the air!
นัดกับเพื่อนไปเรียบร้อยละ มันไม่ได้ตายครับ นอน เพื่อนดักจับกลุ่มนะครับ เอาล่วงแล้วหนึ่ง ข้อศอกเต็มเต็ม เอาปืนเอาปืนเร็วเร็วเร็วอุ้ยระเบิดแฟลช ฟิลิกไม่ระวังเลย ตอนนี้เครื่องบินเจ็ตก็ผ่านแล้วสองลำอ่ะ เจมส์
James, are you okay? Let's get you out of here.
โอเคไหม โอ้โหลากเลย เอาคุณลุกก็ได้มั้ง เร็ว เข้าเจมส์
Come on, James, let's move it.
เร็วเข้า เร็ว ฟิลิ กระเบิดอยู่ในนั้น
Felix, I'm going after the bomb.
อ่ะน่าจะรู้ละ ตอนนี้ก็กำลังทำลายรถลำแสงเลเซอร์นะครับ วิ่ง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 เร็ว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 อุ้ย snipe snipe อาร์ พี จี อาร์ พี จี ตอนนี้ระเบิดเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เข้าไปในฐาน
So who tipped you off?
Your friend, Pussy Galore. She helped us switch out the nerve gas for oxygen.
Good. All that's left is a nuclear bomb.
Here, you may need this. On three. Go!
ตอนนี้มาถึงชนวนระเบิดแล้วครับ ผมตัดมันนี่เลยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเองเข้าใจเองก็ปิดคลิปไปได้เลยครับ โหลดมาเล่นได้เลยอ๋อจ็อบสวน เอ้ยเจอทองเจอทอง ทองอัดหน้า อัดหน้าโหไม่มีเลือดเลยเหรอ ต่อยท้อง อุ้ยเล่นแรง อุ้ยเล่นแรงไอ้แท่งเหล็กแท่งเหล็ก น่าจะตีมันได้อยู่ โอ้ยโดนตบ เอาคืนไป สวน โอ้ย สวน สวน สวนเข้าไป สวนเข้าไปเต็มเต็ม เต็มเต็ม โอ้โหหักแท่งเหล็กได้อีก อุ้ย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 อื้อหือเอาเล่นหมวกละปลาเป็นจานบินเลย โอ้โห เต็ม โอ้โดนสายไฟ อ่า อ่ะ แน่จริงก็มาสิ เหมือนมันท้านะครับ ต้องเอาหมวกมันมาให้ได้ อ่ะ แต่ใช้หมวกเนี่ยจัดการมันเองนี่แหละ โอเค คราวนี้จัดการได้แน่นอน โยนไปเลย หลบได้อีก โอ้โห โอเค สายไฟ ช็อตมัน เอื้อ ไฟฟ้าแรงสูงนะเนี่ย ตายไหม ตายไหม ตายครับ โอ้โห คนจริงๆไม่น่ารอด เร็ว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 ไปกู้ระเบิด ไปกู้ระเบิด รีบปลด รีบปลด เร็ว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  เดี๋ยวมันจะบึ้มทั้งธนาคารพอ
Felix, I've opened the bomb.
ฟิลิก เอาเส้นไหนดี
Any advice?
Yes,
เหลือไม่ถึง ยี่สิบเหลือไม่ถึงสิบวิละ
don't cut the wrong wire.
เร็ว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  สายแดง สายแดง เย้ เรียบร้อยครับ เป็นเลขศูนย์ศูนย์เจ็ดเลย อ่า ฟิลิกมาละ เยี่ยม มากเจมส์
Well done, James.
ขอบคุณนาย มาก
Let's get out of here. We've got a plane waiting to take you to Washington.
เอาละ มีงานใหญ่ต้องไป ไปกินข้าวกับประธานาธิบดีที่ทำเนียบขาว
When the president invites you to lunch, you can't say no.
เอาละรีบไปได้ ละ เดี๋ยวไม่ทันข้าวเที่ยง โอเค ขอบคุณมาก บาย
I must be dreaming.
Not anymore.
โอ้มาร์ตินี่
Felix wanted to make sure you had a comfortable flight.
ดีชะมัดเลย
How long do we have?
It's another hour to Washington,
ดีนะเนี่ย ได้ดื่มมาร์ติ นี่
but I've got to keep an eye on the autopilot.
Unless we were forced to divert.
That's a splendid idea, Mister Bond.
อุ้ย เอโกฟิงเกอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย
Go! Set a course for Cuba.
ออกไป
Congratulations on the promotion, Goldfinger.
โอ้โห ใส่ชุดระดับนาย พลมาเลย
But I suppose it's a small consolation for failing to blow up Fort Knot.
ปืนทองซะด้วย อุ้ย โดนตบหน้า
You
อื้อหือ แรงไปเปล่า
interfered with my plans for the last time, Mister Bond.
ผมจะจัดการคุณ
Stand up.
คุณบอล
It's dangerous to fire a gun in a plane, Goldfinger.
คุณตายแน่ ห้ามยิงปืนในเครื่องบินนะ
Go!
บอกให้ไปไง
I told you to change course.
ไปสิ แย่งปืน เร็ว เร็ว เดี๋ยวมันยิง มันได้ปิวเล่นแน่ หน่อยหน้า โอเค ยิงกระจก ปิ้ว โอ้โห ยังจะเกาะอีกเนาะ ไป ไม่ต้องมาเกาะละ อ่า เป็นหมูบินไปเลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ไปที่ห้องควบคุมเครื่องบิน เร็ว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  เดี๋ยวเครื่องบินตก จบแล้วนะครับ สำหรับ Gold Finger ต่อไป On Her Majesty's Secret Service นะครับ ตัดจบบทละครไทย สวัสดีครับ